ความดี ความชั่ว ความรัก ความชัง มันเป็นของปุถุชนที่เพลินในสุขในทุกข์ ส่วนอริยชนย่อมเห็นอารมณ์ทั้งหลาย ล้วนมีพิษร้ายต่อจิตใจ ทางที่เราไม่เคยเดิน มันก็ย่อมลำบากเป็นธรรมดา เราต้องอดทนนะ เพียรพยายามบ่อยๆ ค่อยๆถาก ค่อยๆถาง เดี๋ยวทางมันก็โล่ง มันก็จะค่อยๆเดินง่ายขึ้นได้อย่างแน่นอน จงอย่าพากันยอมแพ้ เราแพ้มันมาหลายภพหลายชาติแล้ว ถ้าเราไม่สู้ เราก็แพ้มันอยู่ร่ำไป อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ก็จะโดนกิเลสมันรังแก ย่ำยีเราไปอยู่ทุกภพทุกชาติ ก็ลองปรับจิตปรับใจ เอาชนะมันให้ได้ดูสักชาติดูสิ เส้นทางนี้ชนะแล้วชนะเลย ไม่มีทางกลับไปแพ้อีก